สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับไอวี่หญิงแสงอีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้นะคะคุณแม่นะคะก็จะมา ปลูกต้นกล้านะคะจากต้น เจ้าสัวหน้าวัวใบนะคะซึ่งเรานะคะ ได้เลี้ยงเจ้าสัวหน้าวัวใบไว้นานหลายปีแล้วทีนี้พอเขาอ่ะออก ฝักนะคะ หลังจากนั้นนะคะที่เขาออกฝักเสร็จเรียบร้อยใช่ป่ะ เราก็นำเมล็ดนะคะมาเพาะ มาเพาะ จึงได้ต้นกล้ามานะคะเพาะประมาณสี่สิบห้าวันนะคะเราก็จะได้ต้นกล้านะคะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะที่เรา ปลูกนะคะว่าจะเป็นยังไงนะทุกคน อันนี้นะ
ปลูกต้นเดียว อันนั้นมันสองต้น แขวน
อันนี้ก็คือต้นหน้าวัวใบนะคะ ซึ่งเขานะคะได้ออก เม็ดให้เราแล้วนะคะทีนี้เนี่ยเราก็ มาเพาะเม็ดเรียบร้อยแล้วนะคะเม็ดเขาก็จะเป็นแบบ อยู่ตรงนี้นะคะเอาออกไปแล้วนะคะไอวี่มีคลิปนะคะอยู่หนึ่งคลิปนะคะที่ ให้ชมนะคะว่า เม็ดหน้าวัวใบนะคะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยว ขึ้นไปชมคลิปได้เลยนะคะย้อนกลับไปชมคลิปนะคะเดี๋ยวแปะคลิปไว้ให้ดูนะคะแต่วันนี้นะคะเราจะมาบอกเพื่อนๆเกี่ยวกับ การเพาะปลูกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็จะมีการเพาะกล้าค่ะเมื่อที่เรานะคะ ได้ ต้นกล้านะคะที่เราเพาะจากเมล็ดนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะได้ต้นกล้าต้นหน้าวัวใบมาแบบนี้นะคะ เจ้าสัวนะคะ
เดือนครึ่ง
เจ้าเจ้าสัวหน้าวัวใบนะคะ อันนี้ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งนะคะหรือว่า เอ่อสี่สิบห้าวันนะคะจะได้ต้นกล้าแบบนี้นะคะ ส่วนผสมของดินนะคะที่เราจะใช้นะคะก็จะเป็น อะไรนะคะคุณแม่ ขุยมะพร้าว
ขุยมะพร้าว
กับ
แกบดำ
กับแกลบดำนะคะ
แล้วก็ปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยคอก
แล้ว แล้วก็มีปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ยขี้วัวนะคะ
หนึ่งส่วน
ก็ผสมกันนะคะอย่างละครึ่งไหมคะ ผสมกันให้เรียบร้อยก่อนเลยนะคะแล้วก็ใส่ กระถางเล็กๆนี้ไว้นะคะ
กระถางตามพอดีกับไซส์ของกล้าเล็กๆไม่ต้องเล็กๆดูแล้วเดี๋ยวมันเน่า
อืม เราจะต้องใช้กระถางเล็กๆนะคะที่พอดีกับต้นไม้ต้นกล้านี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้กระถางที่โตเกินไปนะคะจะทำให้ต้นกล้าของเราเนี่ยเน่าตายได้นะคะทุกคน นะคะ
มันมีสามใบแล้วเนี่ย หนึ่งสองสาม
นี่นะคะ ต้นนี้นะคะ ก็จะมีสามใบนะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกแล้วนะคะ ทำการปลูกนะคะ
เนี่ยเท่านี้เอง
แค่วางไปแค่นี้นะคะ แล้วก็ ใช้ไม้ลูกชิ้นนะคะ ค่อยๆนะคะ จับเขาไว้นะคะ โอเค
ทำหลุม
ทำหลุมซะก่อน
แล้วงัดต้นนี้ขึ้นมานี่ ระวัง ราก
แล้วก็ดูต้นนะคะ ขึ้นมานะคะ ค่อยๆนะคะ ทุกคน ค่อยๆทำแบบนี้ อืม
ไปต้น เนี่ยประมาณเดือนครึ่งจะได้สามใบเนี่ย
สามใบนะคะ ก็หนึ่งเดือนครึ่งนะคะ แค่นี้เองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรารดน้ำไหมคะแม่
ลดลดลด
เดี๋ยวเราต้องรดน้ำ
รดน้ำให้ รดน้ำให้เปียกเนี่ยแล้วก็เว้นไว้สักวันสองวัน
ให้ รดน้ำให้เปียกแล้วก็เว้นไว้สักวันสองวันเนอะ อันนี้มาดูการ นี่ค่ะ เก็บต้นขึ้นมาตึ๊บ ค่อยๆนะคะ
แล้วก็ทำหลุมเนี่ยเนี่ยแล้วก็ใส่ลงไปเนี่ย เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์เกิดไม่เป็นไรเลย ไม่มีตาย
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่มีตาย ชัวร์ confirm เลยค่ะ
จ้ะเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูตอนได้เดือนนึงนะ
อันนี้นะคะแล้วก็ เราก็จะต้องได้
เดี๋ยวได้เดือนแล้วมาดูใหม่
หนึ่งเดือนก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใหม่นะคะ ว่าจะเป็นเช่นไรนะคะ
แต่กล้าแข็งแรงดีจังเลย อยู่นู่นอีกกระปะนึงเลยเนี่ย
นี่นะคะ
ขนาด
อันนี้คือเราเพาะจาก เม็ดเลยอะ เม็ดแดงๆนี่แหละ
เนี่ยเม็ดแดงๆอ่ะมันจะมีอยู่สองเม็ดเล็กๆข้างในคู่กัน
อืม วันนั้นไอวี่ไม่อยู่ไง ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนที่ แม่เขาผสม เพาะอ่ะนะ นี้เราจะได้หลายต้นเลยอะ ตรงนี้ก็คือกำไรนะคะ <laughs> กำไรนะคะ
เดี๋ยวอีกสักสามเดือนนะมาทักกันเลยเอาไปขายเลย เดี๋ยวไอวี่จะขายแล้วบอก ไอวี่จะขายต้นไม้แล้ว
สามเดือน จะขายแล้วนะ
ไอวี่จะขายต้นไม้แล้ว ขายที่เป็นแล้ว
<laughs> จะขายเป็นจริงจังแล้วนะทุกคน
อืมใช่
มีคน อันนี้ก็ หนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็จะได้แค่สองใบนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะเอาลงกระถางไว้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราก็จะดูว่าต้นไหนที่แข็งแรงนะคะ ก็จะนำมาปลูกนะคะ ลงกระถาง นี่เห็นไหมทุกคน หนึ่งเดือนจะได้สองใบ แต่ถ้าเกิดหนึ่งเดือนครึ่งนะคะ ก็ จะได้สามใบแบบนี้นะคะ ก็จะใหญ่นิดนึง ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะคะ ต้นนะคะ มาติดต่อไอวี่ได้เลยนะคะ ทุกคน ขายให้ไม่แพงนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ต้นใหญ่กว่านี้ก่อนนะคะ ประมาณกี่เดือนนะแม่ เดี๋ยวเราจะขายให้นะคะ
สองเดือนสามเดือน
สองเดือนสามเดือนอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพอพร้อมขายเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะ ไลฟ์สดขายเลยทุกคน อันนี้นะคะคือเม็ดนะคะ นี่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 เม็ดเม็ด นี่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 เอ๊ะ นี่นะคะก็ได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ หลายกระถางเลยค่ะทุกคน สั่งจองกันมาได้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะ อันนี้ต้นแม่นะคะ ทุกคนต้นแม่ดูดู แล้วมาดูต้นลูกนะคะ นี่ต้นลูกต้นลูก ยังเป็นกล้าน้อยๆอยู่ทุกคน แล้วก็ได้เต็มนี่แล้วนะคะ แล้วก็มีอีกนะคะ ที่ยังไม่ได้เอามา ถ่ายให้ดูนะคะ เราได้เยอะมากเลยทุกคน แล้วก็ยกมาเก็บไว้ในสแลนนี่นะคะ เพราะแดดลำไรนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของไอวี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย ไปเลยจ้า